แดงจึ้งครึ่งอยู่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ สีเป็นตาแซ่บตาแซ่บบ่ทันใส่หมกหุ่งอยู่แต่ว่าหอมเลยได้ โอ้ย ตำบักหุ่งกินเที่ยงพี่น้อง กินข้าวเที่ยงแล้วบ่เบิดสุคนแล้วบ่วะ
มาพี่
ยำยำยำยายยำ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 หิวข้าวแล้ว
เฮ้ยนี่พันนอนบัดนี้
กินข้าวสองคนนี่แหละอันนี้คนเป็นโรคกระเพาะกินบ่ได้ <laughs> กินอ่างเลยเฮามื้อนี้ตำบักหุ่งกินอ่างกินน้ำบ่ได้พวกนี้เป็นโรคกระเพาะ พวกลำไส้บ่ดีบ่ต้องกิน <laughs> เดี๋ยวกุ๊กมือใหม่สิจัดการเองมื้อนี้ คนยำกับคนตำคนละคนเด้อพี่น้อง
ตำหมกหุ่ง <laughs> ตำโคกน้อยว่าที่นี่เฮ็ดจังได๋ล่ะหึมันว่าตีนไก่ใส่บ่ได้เอาก็เอาลงมาส่งทางนอกเนาะว่าซั่น
โอ้ยตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้องเบิ่งท่าเลยเด้อนี่ตำบักหุ่งนี่ ผู้ตำก็เคยเป็นกุ๊กเก่าได้นี่ฮะ
เออพวกแต่ละหลาย
บ่ได้ธรรมดาพี่น้องเอ้ย แซ่บปานหยังแต่ว่าบ่ตำหลายบ่ได้ดอกตำหลายคนกินน้ำลายวะ
โอ้
บ่ได้ให้บ่โอ้โธ่ เก่า
กุ๊กเก่า
นี่เนาะกุ๊กเก่า
เก่าเพิ่นตกใส่
กุ๊กเก่าขายหน้าขายตานอนมาพริกขวงดงออกจากโคกโอ้ย
รสหาใส่มันจังบ่อน
เอาพี่น้องเอ้ยพริกคือตับบ่อยากแห้งบ่นั่นแรกบ้านนี่พริกแห้งก็ได้
บักเผ็ดบักเผ็ดยามฝนมันบ่อยู่ในตู้เย็น คันในตู้เย็นมันกรอบอยู่
สต็อปไว้ก่อนจ้ะสต็อปไว้ก่อนยังพูด เอาละบ่
อืม
แรกพี่น้องเอ้ยพริกก็ได้เอาหยังใส่ก้อนละบาดนี่ <laughs> บ่จักอันนี้สิใส่กุ๊กก็ได้
คายปานมะเขือคายตับ
โอ้ยจักเอาจับออกไปเฮ็ดหยังอยู่นี่
ปาดมะเขือคาย
ปานนั้นเพราะว่ากุ๊กเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
เก่ามันเป็นล้วนๆเลี่ยน
ยังล้วนๆเลี่ยนๆอยู่จักสิใส่หยังก่อนมะเขือคายได้อนี่ บ้านพี่น้องฮ้องยังนี่มะเอิกบ่ บ้านพวกฮ้องมะเขือคายมะเขือมีขน โอ้ยน้ำลายแตกไปท่าเลยพี่น้องเอ้ย ปลาแดกปลาแดกปลาแดก ขาดปลาแดกบ่ได้ตับหู
โอ้หลายแท้
ครับปลาแดกนี่
เข้มๆนะเข้า
เทิงเผ็ดเทิงเค็ม
เอ้ย
เข้ม
กินปนกุ้งเทิงเผ็ดเทิงเค็ม
ต้องกินที่หลาย
ใส่น้อยหมู่สิกินน้ำ
ใส่หยังก็ใส่หลายๆเข้มๆก็โลด
โอ้ยน้ำตาลปี๊บพี่น้องสุดยอดขนาดเด้อนี่ใส่มะนาวบ่นี่ฮะ
อย่าลืมชูรสนะ
บ่ว่าผมมีชูรสบ่แซ่บเลยเนาะ
เออ
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายได้ชูรสฮะโอ้ยน้ำก็ได้ใจขนาดน้องเอ้ย
เทิงเผ็ดเทิงเค็มเทิงส้ม
ใส่รสสิปะโขมาให้ไหมเดี๋ยวน้ำแม่เอาไปก่อน
โอ้ยอะไร โอ้ทางอันนี้น้ำมันสิผสม เอ้าได้การ
โอ้ยมันส้มที่ใด
แม่นบ่แม่นบ่ยาย
สิได้
โอ้ชูรสเนาะบัดนี้เนาะ
อย่าลืมชูรสได้ใส่หลายๆลูก
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายได้นี่ชูรสนี่ฮะบ่พอค่อยใส่ไหม
นะ
เบิ่งเบิ่ง
นั่งกินคือกันละพี่
สีมันดูนี่เบิ่งสีสันดูนี่โคกนี่เห็นอยู่บ่นี่เบิ่งน้ำมันนี่เห็นบ่
เห็นพูนน่ะแดงจิ้งครึ่งอยู่พุ่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ สีเป็นตาแซ่บตาแซ่บบ่ทันใส่มังหุ่งอยู่แต่ว่าหอมเลยได้ โอ้ย ขาดอย่างว่าบัดนี้ใส่บ่สวัสดแล้วบ่ ใส่บ่สวัสดเลยเนาะ
ฮะ
อ่ะยกออกไปเลยเออโอ้ยพี่น้องพี่น้องเอ้ย
เจ้าเว้าน้ำไผเลย โอ้ยจะนวันมูจะนวันผัวไปกินกัน
โอ้ยโอ้ จะแซ่บเนาะบัดนี้เนาะ โอ้
ข้าวปุ้น
โอ้
โอ้ข้าวปุ้นพี่น้อง
อย่าง โอ้สัวเลย
สัวเลยได้เอาแซ่บๆเลยได้
ตำ3 บาท
ล้างเลยเด้อมือนี่เด้อ
ใส่ระบบกระปูนะกระปู
โอ้ยกระปูด้วยสาบานโอ้ยลืมกระปูดองพี่น้องไอ้ข้ามขั้นตอนอีกแล้ว
โอ้ ยเนาะบ่ได้กินได้ยาก สาร จักอีหยังเป็นอีหยัง
ปฏิบเข้มบ่เนาะบ้านนี่เนาะ
บ่เข้มดอกเราใส่ส้มหลายอยู่
บ่เข้มดอกยายเพราะว่าค่อยบ่ทันได้ใส่อันนั้นเด้
เราใส่ข้าวปุ้นนำอยู่
ใส่อีกตัวนึงเนาะ เอาตัวที่ดีกว่าตัวง่ายๆพี่
น้ำบ่ยักถึงมันจักดำได้ น้ำมันบ่ถึง
อ๋อจะได้บ่ได้ตำปูดองก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นกระปุกคักแน่เนาะ
ก็เขาว่ามันสิบ่เผ็ดบ่น้องเผ็ดเพิ่นเผ็ดได้พี่น้องเอ้ยก็สิบ่ใส่หลายหั้นนะ
รู้ว่าสิเป็น
เอออยู่พี่ยังแจ้ง
แต่ก็พอเอ้ย รีบจ้า
โอ้เบิ่งสีสันเด้อพี่น้องเอ้ย
คนผู้ไปซีดยาอีกกระเพาะมากกว่า
ขาวเอแหละอยู่คันสิใส่เผ็ดหลายบัดเป็นโรคกระเพาะผัดยากนำพี่น้องเอ้ยจักเฮ็ดแนวใด
ยากใจ
พอดียากใจ
เออนึกตำกินสองผมเมียเลยเด้อ
ว่าตามแต่ผมจะว่าจวดๆเลยเหลว เป็นได้สีสันเป็นแซ่บบ่
ห้ามน้ำลายหยดเด้อ
โอ้ย
โอ้ย
สิโยด
เออ
ห้ามน้ำลายหยดลงครกเด้อ
ไอ้หน้านี่ไก่กัน มันสิยอดอีหลีได้นี่
เนาะ
โอ้ตำโดนหลายกระปุ้นขาดบ่เลย
ขากระยามัน
โอ้แต่หาทายเอาผู้ซีมแน่ บัดเสียวใส่ปาก
ใครว่ามันแซ่บไปแล้วนี่ฮะ
แซ่บกะที่ป่งค่ะโอ๊ย
นะแซ่บก็เทออก
ได้คุณนี่เพราะว่าบ่อยากมาเขาต่ำแล้วผมสิกินน้ำเขาจะได้นี่
หอมยายเอ้ยหอมหอม
ปานนั้นเพราะว่าบ่ต้องต่ำเพื่อเขาเด้อเขาบ่อยาก
โอ้ยกูเก้าเลยแล้วโอ้ยได้ความ
เหรอ เออยานประมาณนั่นแหละเด้อ
โอ้ จัดพื้นที่ก่อนพี่น้อง เบิ่ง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  มีทูนมีมะเขือ มีมะกะถินมะเขือค่ายอุ้มใบหยังในใบขิงบ่นี่
ไปทิ้งไปทิ้ง
มากินกับพี่น้องแกยังพร้อม โอ้ย บาดนี่ อ่ะเนี่ย พี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่ดอกทรงคือ มา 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 ตำบักหุ่งคนป่วย <laughs> ตำบักหุ่งคนเป็นโรคกระเพาะ <laughs> โอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ย มา กินข้าวนำกันแซ่บๆ เอาละ บาดนี้ เอาไปก่อน
ใส่ ใส่
ตัวหวาน กินไม่ได้หรอก
โอ้ย ตำบักหุ่งแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย
กินได้แต่น้ำมันเหรอ
ยากบ่
กินหลายคน กินหลายคน แซ่บๆ นำกัน
กินบ่ได้
คือว่าตายพอดีแล้วคือ แต่ขนาดนั้นเข้าไป
เบิ่งข่อยชิมให้
แต่ว่าอันนั้นเข้าไปก็ยังเข้าหัวจักเฮ็ดได กินไปกินมาแล้วก็
ไหลลงคอตายเด้
มันไหลลงคอแล้ว